สวัสดีเพื่อนๆครับ วันนี้ผมก็จะมาทำการเปลี่ยนโอลิง น้ำมันไหลกลับนะครับน้ำมันไหลย้อนกลับตัวสามทางตรงนี้นะฮะ พอดี ไปศึกษามาว่ามันก็เปลี่ยนไม่ได้ยากนะครับเปลี่ยนโอลิงอย่างเดียว ก็เราไม่ต้องไปจ้างช่างนะครับรถตัวนี้เป็น ดี แม็ก สองพันสิบ นะครับ เดี๋ยวผมจะทำการเปลี่ยนดูนะครับเผื่อตรงไหนเพื่อนๆจะได้ทำตามได้ครับที่มันไม่ได้ยากเกินไป เราจะได้ไม่ต้องไปจ้างเสียค่าแรงให้ช่างนะครับ โอเคครับเดี๋ยวลองถอดเลยดูเลยครับ ถอดท่อตรงกลางนี้ก่อนก่อนนะครับ ถอดท่อตรงกลางนี้ออกก่อนนะครับ จะได้ทำงานง่ายๆ ทีนี้เราก็เอาครีมถอด นะครับ เดี๋ยวผมจะสาธิตสูบนี้ก่อนนะครับเพราะของผมสูบนี้มันรั่วนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็ถอดปลั๊กนี้นะครับ ถอดกิ๊บ ตัวนี้ ค่อยๆแงะ นี่ครับเก็บไว้ดีครับเดี๋ยวให้ แล้วเราก็ค่อยๆดึงขึ้น นี่ครับมันจะเป็นโอลิง แบบนี้ เราจะเปลี่ยนโอลิงตรงนี้นะครับ เนี่ยพอถอดออกมาแล้วก็เป็นประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็เปลี่ยนโอลิงตัวที่เสียตัวนี้ออกนะครับแล้วก็ใส่กลับคืนตรงนี้ โอเคเดี๋ยวผมเปลี่ยนก่อนครับ หลังจากเราถอดทำความสะอาดแล้วนะครับ เราก็ทำความสะอาดในรูไว้เรียบร้อย เราจะได้ใส่กลับนะครับเปลี่ยนโอลิงกลับไปแล้ว โอลิงก็เอาไปเทียบของเก่านะครับถอดออกมาแล้วก็เทียบ นี่ครับเปลี่ยนแล้วนะฮะ ใส่กลับไป ตรงนี้เป็นตัว ล็อกนะครับ แล้วเราก็ใส่กลับที่เดิมนะครับตำแหน่งเดิม แล้วก็ประกอบท่อกลับเลยครับ รูดกิ๊บกลับไปตำแหน่งเดิมนะครับ แล้วก็ประกอบกับทุกอย่างเหมือนเดิมครับเหมือนที่เราถอดมา ประกอบน็อตเข้ากับอย่างเดิม ก็เป็นอันทุกวางว่าเสร็จนะครับ หลังจากนั้นเราก็เปิดปิดกุญแจ สักประมาณห้าครั้งครับ เปิดครั้งหนึ่งทิ้งไว้ประมาณ สิบวินาทีนะครับเพื่อให้ตัวปั๊มติ๊ก ในถังมันทำงานดันน้ำมันขึ้นมานะครับ โอเคแล้วเดี๋ยวผมจะสตาร์ทดูครับเดี๋ยวผมไปเปิดกุญแจไว้สักห้าครั้งนะครับ